สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหยกภาคินในรายการวินเทจทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ทาง FM 99.5 MHz AM 1521 กิโลเฮิรตซ์ทางทีวีออนไลน์เว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียง 919 นะฮะสามารถเข้ามารับชมรับฟังเนื้อหาสาระนะครับที่ทางรายการของเรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามไปพร้อมกันครับ
ช่วงแรกของเราในวันนี้พบกับช่วงพักรบพบพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดปฏิบัติงานช่างพร้อมยานพาหนะและเครื่องจักรกล ได้ออกปฏิบัติงานช่างนะครับตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ ปี 66 นี้ในพื้นที่จังหวัดหนองคายนั่นเองโดยปรับปรุงผิวจราจร ลาดยางแคปซิลนะก็ได้ดำเนินการไปแล้วเนี่ย 58% นะครับอยู่ในพื้นที่ปฏิบัติงานตำบล บ้านท่อนอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับ
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ